ครับอันนี้สิพามาเบิ่ง ต้นสนครับต้นสนพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ อันนี้คือต้นสนไล่ยุงนะครับต้นสนไล่ยุง เบิ่งพี่น้อง ต้นสนไล่ยุงสรรพคุณของเพิ่นคือว่าไล่ยุงว่าซั่นเถาะ ผมถามผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว ปลูกไล่ยุงเพิ่นว่า ต้นสนไล่ยุงครับ เพิ่งเคยเห็นด้วยกันแหละพี่น้องเพิ่งเคยเห็นด้วยกัน เพิ่งเคยเห็นด้วยกันครับ นี่ครับพี่น้อง งามบ่ ต้นสนไล่ยุงเพิ่นว่า พี่น้องเคยเห็นบ่ครับไผเคยเห็นก็คอมเมนต์มาบอกผมเนี่ย แต่เพิ่นว่าสรรพคุณนี่ไล่ยุงเพิ่นว่า สรรพคุณไล่ยุงเพิ่นว่าอับเพิ่นว่า ครับผมไผเคยเห็นหรือมีสรรพคุณจังใดก็คอมเมนต์มาบอกผมเนี่ยครับ สวยงามดีครับต้นสนไล่ยุงงามดีครับ